วางโทรศัพท์นะครับ วางโทรศัพท์นะครับ นั่งลงวางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ วาง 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 ได้ทุกคนครับ ได้ทุกคน
ต้องเอาโทรศัพท์ออกจากมือนะคะ สาธุค่ะ
กลิ้งลงไง ไม่ต้องเดิน
อาจารย์ต่อไปก็ต้องบอกเขาวางออกจากมือเด้อ ให้เขาถวายเลย หน่อยสิเอา <laughs> ให้เขาถวายมาเลย เดี๋ยวหน่อยจัดเอง <laughs> หลวงตาก็ทำท่าเผลอหลับ <laughs> เดี๋ยวหน่อยจะเอาเอง อยากถวายดีนักกระเป๋าเงินกับโทรศัพท์นี่ เอาให้เพิ่นแล่นนำก้นจัก 5 โล มีเมื่อยซะก่อนจั่งสิเอาคืนให้ อุ๊ย เสียงอะไร อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้
4 กิโลจะ 5 กิโลแล้ว
อีกกี่ร้อยเมตร
300 เมตรก็ 5 โลละ
โอเค เช้านี้นะคะ จะถึง 5 กิโลแล้วค่ะ
น้ำแบบเป็นน้ำมงคลได้นะครับ ว่าเอาขวดเดียวเป็นน้ำมงคลเลย ตาท่านรับได้ก็คือให้แล้ว
นั่งลงวางมือถือเลยนะคะ นั่งลงเลยค่ะ ถ่ายรูปนั่งลงนะคะ นั่งลงถ่ายค่ะ หลวงตาเดินผ่านนะคะ จ้า หมุนอยู่จ้า ไม่เห็นไหมจ้า รอบไหม เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะจ๊ะ จ้า โอเค เดี๋ยวเพิ่มให้ เดี๋ยวเพิ่มให้
แตะไว้ แตะไว้ แตะกันไว้ เออ จับเลยครับ แตะกันไว้ครับ อย่างนั้นแหละครับ โอเค ถวายทุกอันเลย สาธุนะครับ น้ำเอาเป็นน้ำมงคลด้วยนะครับ นะ
สาธุค่ะ ลุกขึ้นเลยค่ะ เอ็ม พรุ่งนี้เช้ามาแต่เช้าเลยนะ
สมุดหนังสือ อยากน้อยหน่อยนะ เหลืออยู่ประมาณสองลังมั้งเนี่ย สองสามลังนี่แหละ
โอ้ อาจารย์เขาบอกอยู่ว่าถ้าจะสั่งหนังสือบอกหน่อยเลย เดี๋ยวหน่อยโทรไปจะได้ไม่รอ จะเอาเลยไหม หนังสือทำวัตร ใช่ น้องบอกว่าถ้าจะเอาให้บอกน้องล่วงหน้า